มาดูอาการเมื่อน้องหมาไม่ได้เจอกับป๊ะป๋ามาเกือบ10 วันค่ะ
สวัสดีค่ะคานินะคะ ที่แปลว่าปูค่ะ
วันนี้จะพามาดูอาการของเด็กๆนะคะ ที่ไม่ได้เจอป๊ะป๋ามาเกือบ10 วัน เด็กๆจะมีอาการดีใจแค่ไหนนะคะ จะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ พอเด็กๆเห็นป๊ะป๋ารับกระเป๋านะคะ ก็จะรีบวิ่งลงไปบันไดค่ะเพื่อจะไปรอรับป๊ะป๋าที่หน้าประตูนะคะ เด็กๆบ้านนี้มีอาการดีใจโอเวอร์มากค่ะแต่ว่าแต่ไม่เจอกันนานถึง10 วันเลยค่ะ แค่ไม่เจอกันแค่10 นาทีก็อาการเป็นแบบนี้เลยค่ะ
おかえりなさい言って。きみちゃんびっくりした。
เด็กๆดีใจนะคะ แล้วก็กำลังจะชวนป๊ะป๋าไปนั่งนะคะ ถ้าป๊ะป๋าไม่ยอมไปนั่งนะคะ เด็กๆก็จะบังคับโดยการเห่าแบบนี้เลยค่ะ แสบไหมล่ะคะเด็กๆบ้านนี้
หมี อะไร
ส่วนแมวบ้านเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ ร้องหนักเหมือนกันค่ะ
หมี หมี หมี
ที่พี่ฮิเมะกำลังเห่าอยู่นะคะ เขากำลังต้องการให้ป๊ะป๋าไปนั่งที่โซฟาอีกค่ะ เพราะพวกเขายังแสดงอาการดีใจยังไม่จบค่ะ ซึ่งป๊ะป๋าไม่ยอมนะคะ แล้วก็จะปิดจบด้วยท่านี้ค่ะ ซึ่งเป็นท่าที่ถ้าเกิดเด็กๆได้ทำท่านี้แล้ว
เขาจะไม่ชวนเล่นหรือเห่าอีกแล้วค่ะ
เด็กๆบ้านอื่นมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ มาแชร์ใต้คอมเมนต์หรือมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ
ไปกับแม่ไหมไปไหม ไปไหมไป ไปข้างล่างไปไปข้างล่างไป ไปข้างล่างไหม พอแล้ว รำคาญอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชอบเด็กๆนะคะ
รำคาญคนแล้ว